วันนี้ผมจะมาสอน setup การเทรดส่วนตัวของผมนะครับ ที่สามารถเอาชนะตลาดคู่เงิน EU ได้ทำได้อย่างไรดูให้จบคลิปนี้นะครับ ง่ายๆ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 179 ในคลังระบบเทรดนะ วันนี้นะครับความน่าพิเศษความน่าสนใจนะฮะอยู่ที่ผมจะเผยนะครับเคล็ดลับที่มีเพียงแค่ 3 step ขั้นตอนเท่านั้น ในการเทรด setup เพื่อเอาชนะตลาดในคู่เงิน EU นะครับซึ่งเป็นคู่เงินที่ยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับคนที่เทรด forex นะฮะส่วนในระบบนี้นะครับ win rate หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบทดลองแล้วนะครับสูงถึง 51%โดย risk reward ratio นั้นสูงถึง 1 ต่อ 1.5 เท่า indicator ที่ใช้มีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น นั่นก็คือตัว Chandelier Exit และ moving average ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไปนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะ เพราะหลายคนดูแล้วลืมกด subscribe ไว้นะครับ คลิปถัดไปก็ไม่โผล่มานะฮะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปรับชม 3 step ขั้นตอน setup การเทรดได้เลยครับ part ที่1นะฮะก็จะเป็นเรื่องของ 3 step ในการ setup การเทรดนะ อย่างแรกเลือกสินค้าให้ถูกก่อนนะฮะ สินค้าที่ผมนำมาทดสอบทดลองในวันนี้คือคู่เงิน EUR USD นะครับ Euro USD นะ แล้วก็มาเลือกตัวนี้เลยนะฮะ สินค้าตามนี้ ถัดมานะครับ time frame ที่ใช้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 4 hours นั่นเอง indicator ที่ใช้นะครับในการ set up template ในวันนี้นะจะใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะฮะ Chandelier Exit ให้เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับของ Everget ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับค่านะครับ มันจะเป็นตัวย่อว่า CE มาที่ตัวฟันเฟืองแล้วก็กด setting หลังจากนั้นก็กด ATR period ปรับเป็น 20 และ ATR multiplier เป็นเลข 3 ส่วนเรื่อง show buy sell นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ของเขานะครับ เพราะว่าเรามี setup การเทรดที่ยอดเยี่ยมกว่านะ ถ้าเทรดตามเขารับรองนะครับ พอร์ตพัง ผมบอกเลยนะครับ ทดสอบมาแล้วนะ ตามนี้ก็ไว้ก่อนนะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆตัว Super Trend นะครับ แต่จะไม่ใช่ Super Trend นะ มันจะเป็นเรื่องง่ายๆ คือเป็นตัว ATR ดีๆ นี่เองนะครับ ส่วนคนปกติทั่วไปอาจจะใช้ Chandelier Exit นะฮะ ที่คุ้นเคยก็คือจะใช้ในการเป็นตัว trailing stop นะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์บริเวณ สมมติเปิด short แถวๆนี้นะครับ ก็อาจจะใช้ตัว Chandelier Exit เนี่ยลากลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนสีถึงจะเป็นจุด exit หรือว่าจุด take ทำกำไร แบบนี้นะครับ ก็มีคนใช้เยอะนะ แต่จะใช้ตัว Chandelier Exit เปลี่ยนสีไปมา แล้วทำการเทรดเข้าๆออกๆเนี่ยรับรองพังแน่นอนนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายนะครับ หรือเป้าหมายของตัว Chandelier Exit นั้น ไม่ได้เอาไว้ในการเข้าออเดอร์หรือเอาไว้เป็นตัวออกนะครับ อย่างเดียวเท่านั้น ควรจะใช้ indicator อื่นเป็นตัวร่วมด้วยนะครับในการ setup indicator อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือตัว ema นั่นเองหรือว่า Exponential Moving Average นะครับเป็น Indie อีกหนึ่งตัวที่เราจะใช้ร่วมด้วยนะครับในวันนี้นะ Moving average exponential นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ period นะครับ set up เป็น 200 ส่วนสีก็ปรับตามใจชอบได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น setup template ละกันนะครับ ที่มีความสมบูรณ์แบบที่เราจะใช้ในการเอาชนะตลาดคู่เงิน EU ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆติดตามชมให้ดีนะ มีเพียงแค่3 step ขั้นตอนเท่านั้นเองนะ step ที่ 1 นะครับ ผมจะเรียกว่า Chandelier Exit Filter นั่นเองนะ Chandelier Exit Filter ปกติแล้วตัว Chandelier เนี่ยก็จะมีสีแดงและสีเขียวนะครับ เป็นพื้นที่แบบนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับ ในขั้นตอนที่ 1 กรณีขาขึ้นนะเพื่อนๆต้องการที่จะเปิด buy นะจำไว้เลยนะครับ Chandelier ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวเท่านั้น โอเคป่ะ อันนี้คือ step ที่ 1 นะฮะ ตอนนี้ยังแดงอยู่นะครับ แปลว่าอะไรครับ อิทธิพลของขาลงนั้นยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าอะไรครับ ตัว Chandelier Exit นั้นได้เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บริเวณแท่งนี้ เพราะฉะนั้น step ที่ 1 เกิดขึ้นที่แท่งนี้ครับ ง่ายๆนะ step ที่ 1 ดูตามต่อนะฮะ พอได้ 1 มาแล้วนะครับ step ที่ 2 ที่เพื่อนๆจะต้องท่องจำหรือว่า short note กันให้ดีนั่นก็คือผมจะใช้ตัวอินดี้เรียบง่ายคือตัว EMA 200 นั่นเองนะครับ ถ้ากรณีขาขึ้นแน่นอนครับ แท่งเทียนนั้นจะต้องถูกฟิลเตอร์จะต้องปิดสูงกว่า EMA 200 แต่ในภาพที่เราเห็นนะฮะณปัจจุบันคือแท่งเทียนนั้นอยู่ต่ำกว่า EMA 200 เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะ buy ได้ ถ้าเรา buy ก็เหมือนกับเรากำลังเถียงเทรนด์ใหญ่หรือว่าภาพใหญ่อยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ buy ตอนนี้ครับ แล้วคำถามคือเราจะ buy ตอนไหนก็ต้อง buy เมื่อราคาปิดมันขึ้นมายืนอยู่เหนือ EMA 200 ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ตอนนี้ตัว Chandelier ก็ยังเขียวอยู่นะฮะแสดงว่ายังมีขาเทรนเป็นลักษณะของขาขึ้นอยู่นะครับ ภาพขาขึ้นนั้นยังอยู่ในตลาด EU ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีการขึ้นไปแตะนะครับไป test ตัว EMA 200 แต่ว่าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะฮะเราเน้นดูราคาปิดจะต้องอยู่สูงกว่า EMA 200 ด้วยนะฮะเพื่อแสดงถึงอิทธิพลที่เป็นขาขึ้นแท้จริงและยืนอยู่ได้ด้วยเห็นปะการปิดหมายถึงว่าการ settlement คือการที่สรุปจบนะครับยืนได้เหนือ EMA 200 เพราะฉะนั้นแท่งที่เป็นตัว Setup ใน step ที่ 2 นะครับ ก็คือแท่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ราคาปิดนั้นอยู่สูงกว่า EMA 200 เส้นสีขาวชัดเจนนะ step ที่ 2 มาแล้วนะครับ ตรงนี้คือแท่ง setup ของเรานะครับ แท่งนี้เป็นแท่งสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องมอนิเตอร์นะสอง step มาแล้วนะครับ 1 2 มาแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ take action ใน step ที่ 3 ได้เลยนะครับ โดยทำการเข้าออเดอร์ที่ราคาปิดนะครับ stop loss ฟังดีๆนะฮะ ให้เอาไว้ที่ Chandelier Exit Filter นั่นเอง Take Profit Target อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ เอาไป optimization เพิ่มเติมนะครับ แล้วได้ค่า risk to reward ratio ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับเพิ่มลดนะครับตัว RR ตรงนี้ได้ ตรงนี้ผมทำ test มาให้อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ ลองดูนะครับ หลังจากนั้นก็ play ไปนะฮะ ราคาก็อาจจะ move โอเค ตรงนี้มันยังไม่แตะนะฮะ ขออนุญาตยืดออกไปนิดนึงนะฮะ ดูนะครับ ราคาก็ค่อยๆไปไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะปิดจบได้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาหลายแท่งอยู่เหมือนกันนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ถือออเดอร์ตั้งแต่วันที่ 9 วันที่ 8 เมษายนนะครับ มาปิดออเดอร์สำเร็จคือแท่งนี้นะครับ 19 เมษายนนะครับ 8 มา 19 นะครับ ก็ถือประมาณ 10 วันได้นะ แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่ามันได้กำไรไง มันได้เงิน <laughs> นึกออกปะบางคนทนถือเป็นปีนะครับ และยังขาดทุนด้วยนะฮะ แล้วก็หวังว่ามันจะกลับมา แต่มันไม่กลับมานะครับ ก็แบบนี้ดีกว่านะครับ ถือบางทีก็ปิดในวันได้เลยนะครับ บางทีก็ถือออเดอร์ 1-2 วันนะครับ รอบนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ประมาณ 10 วัน หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะ re-entry ทำยังไงนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ เรียนกับผมไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องตีลังกาเทรดนะครับ การตีลังกาเทรดเป็นเรื่องของคนเก่งนะครับ เราเป็นคนธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตีลังกานะ ถัดไปนะครับมอนิเตอร์ใหม่หมดเลยครับ 1 ก็คือถ้าเราจะเทรดขา buy นะครับ เราก็ต้องให้ chandelier มันเป็นสีเขียวก่อน ตรงนี้มันแดงอยู่ถูกไหม ตรงนี้เขียวแล้วครับ พอแท่งนี้เขียวปุ๊บนะครับ ใช้ EMA 200 filter ต่อเลย ปรากฏว่าปิดสูงกว่า ดังนั้น take action ต่อเลยครับ เข้าออเดอร์ตรงนี้เลย stop loss นะครับ ไว้ที่ chandelier นะครับ เผื่อมา buffer เล็กน้อยก็ได้นะครับ ด้านล่าง RR อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับแบบนี้เลย เนี่ย setup การเทรดง่ายๆ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับไม้แรกนะครับ ที่เราปิดทำกำไรไปแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าไม้ 2 นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการ re-entry ของเราในรอบนี้นะ เห็นปะพอมาเป็นไม้นี้นะครับแป๊บเดียวก็ take ไปแล้วนะครับ เข้าออเดอร์วันที่ 7 นะครับเมษ7พฤษภานะครับ ก็มาปิดออเดอร์ แท่งนี้ฮะประมาณวันที่ 8 พฤษภาก็ถือไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงไม่เกินนี้ ถัดไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าต่อทำอย่างไรนะ เหมือนเดิมไล่ step เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีความซับซ้อนใดๆนะครับ ตอนนี้ตัว chandelier แดงแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือเปลี่ยนจากแดงเป็นสี เขียวครับ พอเขียวปุ๊บนะครับ เพื่อนๆมอนิเตอร์ต่อเลยนะครับ EMA 200 ยังยืนอยู่ได้ไหมครับ ยืนอยู่เหนืออยู่ เพราะฉะนั้นเราเข้าออเดอร์ซ้อนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราเข้านี่แบบไม่ได้เข้าเพราะความโลภไง เราเข้าตาม step นะครับ เราเข้าเพราะว่ามันมีจังหวะตามที่เราวางแผนมา RR 1ต่อ 1.5 เท่านะครับ stop loss ไว้ที่ chandelier เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อย play ครับ ไปง่ายๆนะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำ test กันนะครับ Take ไปอีกแล้ว เห็นปะแป๊บเดียวนะครับ วันที่เข้าออเดอร์วันที่ 15 นะครับ ออกวันที่ 18 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 ไม้นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถจะเข้า setup การเทรดได้ในกรณีขา buy นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอย่างขาลงกันบ้าง ตัวอย่างกรณีขาลงนะครับ แน่นอนตรงกันข้ามนะครับ นั่นก็คือ Chandelier Exit นั้นจะต้องนะครับ อย่างแรกต้องเป็นสีแดงก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นเขียวอยู่นะ ถ้าเขียวอยู่เราก็อย่าเพิ่งไปเป้ห้าวเข้านะฮะ โอเค ตรงนี้แดงแล้วนะครับ ถามว่าถ้าปิดแบบนี้เข้าได้ไหมนะครับคำตอบคือเข้าได้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าราคาปิดนะครับใน step ที่ 2 ก็ดันมาปิดต่ำกว่า EMA 200 ด้วย ถูกไหม EMA filter นะ เพราะฉะนั้น 1 2 ผ่านนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดวาง short ได้เลยนะ short ที่ราคาปิดถ้ายังจำกันได้นะครับ stop loss ไว้ที่ตัว chandelier นั่นเองนะครับ ด้านบนตรงนี้ Take Profit Target นะครับอยู่ที่1ต่อ 1.5 เท่าครับ หลังจากนั้นก็กด play ครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถจะปิด take ทำกำไรได้นะฮะ ถัดมาถ้าเราต้องการ re-entry ล่ะทำอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็ปล่อย play เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็รอให้ตัว chandelier นั้นเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวก่อนนะครับ พอเขียวแล้วนะครับ ก็แซงขาขึ้นเนาะ เราก็ต้องรอให้มันวนกลับมาเป็นสีแดงนะฮะ พอวนกลับมาแดงปุ๊บ เราสามารถจะ take action ได้เลยนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วว่า ema 200 นั้นก็อยู่สูงกว่าตัวแท่งเทียนด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีแบบนี้เราสามารถจะเปิด short ตรงนี้ได้นะครับ stop loss ก็วางไว้ที่ตัวเส้น chandelier นะครับ แล้วก็ take profit target ก็1ต่อ 1.5 เท่านะครับ หลังจากนั้นกด play ครับ โอเคนะครับ ไม้นี้ก็เรียบร้อยนะฮะ โดน stop loss ไปนะครับ ก็มีไม้แพ้ให้ดูด้วยนะครับว่าในสถานการณ์จริงเห็นไหมครับ หลังจากที่เราได้กำไร ในรอบนี้แล้วนะครับ พอราคานั้นเข้าสู่ช่วง sideway นะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เนี่ยก็โดน stop loss ออกนะ ถัดมานะครับโฟกัสต่อนะครับ ตัว chandelier ยังเขียวนะครับ ถ้าเราต้องการจะ short นะ เพราะ ema 200 นั้นอยู่ด้านบนนะครับ ยังบ่งบอกถึงภาพใหญ่เป็นขาลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นตามเทรนด์นะครับ เราก็ควรจะเปิด short Chandelier เปลี่ยนสีอีกแล้วนะครับ จากเขียวเป็นแดง เขียวเป็นแดงนะครับ แล้วก็ราคาปิดใต้ ema 200 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็เปิด short ได้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ แก้ตัว stop loss ไว้ที่ chandelier ด้านบนนะครับ ATR 1ต่อ 1.5 เท่า เห็นไหมเล่นเรียบง่ายอย่างเงี้ยฮะ หลังจากนั้นก็ play ดูนะครับ วนไปเหมือนจะโดน stop นะฮะ แต่ก็ยังไม่โดนนะฮะ โอเค ตรงนี้น่าจะ take profit ไปเรียบร้อยนะครับ ก็มีชนะ1นะครับ แล้วก็มี stop loss ไป 1 ไม้ให้ดูด้วยนะครับ ในกรณีที่เราแพ้ก็มีนะ ในช่วง sideway แต่พอมันมีรอบจริงๆ เห็นไหมฮะ ยังไงเราก็ต้องได้กำไรนะ ยกเว้นแต่คุณไม่อยู่ตรงนี้นะครับ บางคนโดนไม้เดียวเลิกเลยนะครับ ถอนเงินเลยนะครับ forex แม่งยากเลยนะครับ ไปใช้ลูกโซ่อะไรอย่างนี้จะดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้เงินเร็ว อันนี้แซวเล่นนะ ก็จะบอกว่าการทำระบบนะครับ มันมีคำว่า win rate อยู่นะครับ win rate นั่นหมายถึงว่ามีอัตราการแพ้และอัตราการชนะนะครับ เป็นส่วนผสมกันอยู่นะตราบใดที่คุณไม่ได้บอกว่าระบบคุณ win rate 100%คุณก็หลีกเลี่ยงที่จะเจอไม้แพ้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นส่วนผสมอยู่ในระบบนะครับ ดังนั้นทำใจไว้เลยอยู่กับความเป็นจริง ถ้าคุณมาวงการการเทรดนะครับ เป็น trader แล้วนะครับ ไม้แพ้เป็นเรื่องปกติ แต่แพ้อย่างไรให้คุณอยู่ได้ต่อนะครับ มีกำไรหรือว่ายังรักษาทุนได้นะครับ เพื่อจะมาเทรดไม้ถัดไปได้นะครับ อันนั้นคือ key success ต่างหาก โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปดูการทดสอบในตลาดจริงนะครับ back test ในตลาดจริงใน part สุดท้ายดูครับ หากคุณมีคำถามคาใจในการเทรด forex ว่าจะต้องใช้ระบบแบบไหน indicator ตัวใด และเทรดบน time frame เท่าไหร่ ถึงจะสามารถทำกำไรได้ดีที่สุด คำตอบทั้งหมดอยู่ในคอร์ส Day Trade 102 นะครับ คอร์สเรียนที่ใช้เวลาในการวิจัยระบบนานที่สุด เพื่อให้ได้ระบบที่มีความเสถียรในการทำกำไรระยะยาว โดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด โดยทุกระบบต้องมีสถิติรองรับ พร้อมรายงาน report ของแต่ละระบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ 5 จุดเด่นสำหรับคอร์สนี้คือ 1. คอร์สเรียนสอนจุดเข้าออกที่ตรงกับพฤติกรรมของแต่ละคู่เงิน พร้อมการคำนวณความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 2. แจ้ง time frame ที่ดีที่สุด ให้คุณใช้ในแต่ละคู่เงิน 3. ทุกระบบที่สอนจะใช้ indicator น้อยตัว เน้นความเรียบง่าย Simple Trade มากที่สุด 4. มีการอัปเดตระบบ หรือ Optimize ค่าพารามิเตอร์เพิ่มเติมให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่าย และ 5 พิเศษ คือมีห้อง Line Signal คอยแจ้งเตือนระบบสัญญาณทำให้คุณไม่พลาดทุกการเทรดครับ หลังเรียนจบจะมีผมเป็นที่ปรึกษาคอยตอบคำถาม 1 ต่อ 1 ทาง Line Official ทุกวันครับ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนได้เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนมากที่สุดคำว่าไม่ล้างพอร์ตยังน้อยเกินไป แต่คุณต้องมีกำไรด้วย พบกันในคอร์ส Day Trade 102 ครับ มาถึง part สุดท้ายนะครับ เป็นการ back test ในตลาดจริงนะครับ ผมอยู่บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ UK ที่มี FCA license นะครับ ดังนั้นความปลอดภัยระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมชอบสุดๆนะครับ คือค่า spread ที่ต่ำมากๆนะ โอเค ก็พอหลักๆของผมก็เลือกใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นั่นเองนะ Setup Template นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ ema 200 เส้นน้ำเงินนะครับ ส่วน ATR Chandelier Exit ก็เป็นตัวแดงเขียวตรงนี้นะฮะเป็นกรอบแบบนี้ ใครที่ต้องการนะครับตัว Chandelier Exit นะครับ สามารถที่จะขอเข้ามาได้นะครับ วิธีการได้รับตัว Chandelier Exit และ Indicator ทุกๆ EP ที่ผ่านมานั้นง่ายมากๆนะครับ นั่นก็คือการเปิดบัญชีนะครับภายใต้นะครับลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นลิงก์ของ Tickmill Broker ที่ผมใช้งานอยู่นั่นเองนะ ก็เปิดบัญชีเข้ามานะครับ ยืนยันตัวตนส่งเอกสาร หลังจากนั้นฝากเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ส่งภาพมาทาง Line แอดนะครับ @sharingtradeschool นะ เท่านี้เองนะครับ ก็จะได้ indicator ไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ได้ทุกตัวนะครับ ที่ผมเคยทำใน EP คลังระบบเทรดมานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการทดสอบนะ เส้นสีแดงคือโดน stop loss นะครับ ส่วนเส้นสีเขียวคือผมทำแล้ว back test แล้วได้กำไรนะครับ หรือว่ามันถึง TP RR เห็นไหมจะตั้งไว้ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ ผม back test ตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบันก็คือช่วงปลายปี 2022 นะ เพราะฉะนั้นก็รวมประมาณ 2 ปีกว่าเลยนะครับ นานพอสมควรนะ เห็นปะเนี่ยตั้งใจทำสุดๆ จริงๆ นะครับ ก็ win rate อยู่ที่ 51%นะครับ แต่ว่า RR นั้นอยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูบางไม้กันละกันนะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะ เอาเป็นไม้ปัจจุบันเลยละกันนะ ใกล้ๆเลยนะฮะ เปิดขา buy ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไล่ step ไปเลย ทบทวนนะครับ ATR เป็นตัว Chandelier Exit นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ราคาปิดปิดอยู่เหนือ EMA 200 เส้นน้ำเงินได้นะครับ ผมก็ทำการเข้า entry ตรงนี้นะครับ ส่วน stop loss ก็ไว้ที่ Chandelier นะครับ ก็ take buy ส่วนไม้นี้แพ้เพราะอะไรนะครับ ราคาปิดเห็นไหมครับ มันปิดต่ำกว่า EMA 200 นะครับ ซูมเข้าไปนิดนึง เห็นป่ะตรงนี้นะครับผมก็ทำการ short sell เข้าไปนะครับ เพราะ ATR มันตัว Chandelier Exit มันแดงอยู่แล้วด้วยนะ ก็ปรากฏว่า short ไปปุ๊บนะครับ ราคาก็วิ่งดีดกลับขึ้นมาเนาะก็แพ้ไป เห็นปะอันนี้ตลาดจริงนะ มันก็จะดูมีความแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เรียบง่ายเหมือนตัวอย่างนะ แต่ก็อยากให้ดูสถานการณ์จริงด้วยนะครับ ตรงนี้แพ้นะ ถัดมานะครับ หลังจากที่ราคามันมุดลงมานะครับ ดูเส้นตัว EMA 200 เป็นแกนให้ดีนะฮะ ATR นะครับ ตัว Chandelier Exit ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ Chandelier เขียวแล้วนะครับ ราคาปิดก็ปิดอยู่เหนือ EMA 200 แท่งประมาณแท่งนี้นะครับ พร้อมกับตัว Chandelier ที่เขียวนะฮะ แท่งนี้ก็เปิด buy ไปนะครับ stop loss ไว้ที่ตัว Chandelier นะครับ ก็ take กำไรได้ หลังจากนั้นก็มีนะครับ Chandelier ดูนะครับไล่มาเลยนะ เขียวเป็นแดง แดงมาเป็นเขียวเห็นป่ะผมก็เข้าออเดอร์นะครับแถวๆประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ stop loss ก็อยู่ที่เส้น Chandelier เนาะก็แพ้ไปนะครับ ผมก็ mark แดง หลังจากนั้นนะครับ Chandelier แดงนะครับใน step ที่1เนาะแดงมาเป็นเขียว เห็นปะพอเขียวปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาปิดมันอยู่เหนือ EMA 200 อยู่แล้วนะครับ ผมก็เปิด buy นะครับ เปิด buy entry ไปแล้วก็ stop loss แถวๆเส้น Chandelier นะครับ แล้วราคาก็ take profit ไป หลังจากนั้น Chandelier ก็แดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเขียว เห็นปะแดงเป็นเขียว เขียวเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็เช็คเลยมันเหนือ EMA 200 ด้วยนะครับ ก็ take order นะครับ เปิด buy เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ stop loss ที่บริเวณใต้เส้น Chandelier นะครับ ราคาก็ น่าจะโดนนะครับ TP 1.5 เท่าอยู่นี้ เห็นปะ อันนี้คือตลาดค่อนข้างปัจจุบันเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่า win rate 51%จริง ๆ นะครับ ในการทดสอบ 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ แต่ใครที่อยากได้ full stat นะครับ เป็น full strategy full stat นะครับ มีการทดสอบมากกว่า 5 ปีนะครับ แล้วก็มี strategy พร้อมแบบนี้เลยนะครับ ก็แนะนำ course day trade 102 นะครับ คอร์สนี้นะครับ ยังไงก็ยืนยงตลอดกาลนะครับ เพราะมีการอัปเดตให้ตลอดนะครับ แล้วก็ stat นั้นแน่นมากๆนะครับ 5 ปีนะครับ เขียนโดยใช้ EA strategy นะครับ ดังนั้นไม่พลาดนะครับ ถ้าทำการ back test ด้วยตานะครับ หรือ manual เองโอกาสหลุดมีนะครับ แต่ว่าใน Day Trade 102 นั้นผมใช้ EA ในการ back test ให้คุณนะครับให้นักเรียนนะ ก็สามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ค่าพารามิเตอร์นะครับ ผมก็จะแจ้งเลยว่าคู่เงิน EU เหมาะกับการเทรดแบบนี้นะครับ คู่เงิน UJ เหมาะกับการเทรด strategy แบบนี้ Bollinger Band ตั้งค่าแบบนี้ ทองคำนะครับควรเทรดแบบนี้ตั้งใช้ indicator ใช้พารามิเตอร์เท่านี้นะครับ ซึ่งนักเรียนหลายท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปสอบนะครับกองทุน FTMO MFF ต่างๆนะครับผ่านหลายท่านเลยนะฮะก็เชียร์เลยนะครับสำหรับ Day Trade 102 Course นะครับ ส่วนวันนี้นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากในการติดตามนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ